ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมอ่า Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงอ่าโปเกมอนนะครับที่อยู่ในสุ่มกาชาการันตีเทพ สาม ตัวแรกกันนะครับเดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเล่นก็ฝากติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมในผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับโอเคมีน้องๆถามกันมาเยอะเลยว่าไอ้การันตีเทพสามครั้งเนี่ยไอ้รอบที่ ห้าพัน หนึ่งหมื่น กับ หมื่นห้าพัน เนี่ยสุ่มการันตีเทพเนี่ยมันจะได้โปเกมอนตัวไหนบ้างนะครับซึ่งนะครับตัวเกมเนี่ยสามตัวแรกมัน fix อยู่นะครับคือมันจะ มันจะ fix rate ไว้ว่าให้เจอแค่ตัวตัวนี้เท่านั้นซึ่งผมอ่ะ จัดอันดับมาแล้วแหละนะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวแล้วก็ที่เคยเล่นมาที่เคยรีมาแล้วมันเจอบ่อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากอันดับที่สิบห้าก่อนละกันจนถึงอันดับที่หนึ่งแล้วลองมาเดากันดูว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเดียวกับที่ทุกคนคิดหรือเปล่านะก็อย่างน้อยนะครับมันมีทั้งหมดประมาณสิบห้าตัวนะที่ผม จับทางมันได้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันดับที่สิบห้าก่อนละกัน โปเกมอนที่สุ่มกาชาการันตีเทพนะครับไอ้สามตัวแรกอะครับที่เกมมันมันมัน fix ไว้อะครับว่าเราจะได้ตัวไหนบ้างเนาะ อ่ะก็สำหรับตัวการันตีเทพนะครับอันดับที่สิบห้านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นน้องมาเกน่านะครับอันดับที่สิบห้านะครับก็จะมีโอกาสสุ่มกาชานะครับการันตีเทพได้นะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามนะครับ พอครั้งที่สี่เนี่ยมันจะเป็นอิสระแล้วนะครับสามครั้งแรกเนี่ยมันจะมันจะ fix ไว้นะครับก็ผมให้มาเกน่าเป็นอันดับที่สิบห้านะอัตราการเจอมาเกน่าเนี่ยไม่ได้บ่อยนะครับเจอยากเหมือนกันนะตรงนี้ โอเค ถัดไปนะครับเป็นอันดับที่สิบสี่นะครับอันดับที่สิบสี่เนี่ยนะครับถ้าจากที่ผมเคยรีเล่นมานะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ ที่ยากอยู่เหมือนกันนะครับก็ อาจจะมีกราดอนนะครับผมหลายๆคนนะครับอาจจะเจอกราดอนบ่อยนะครับอันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยอยากได้กราดอนเนี่ยกราดอนออกยากเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นโปเกมอนที่เริ่มเล่นเริ่มต้นได้ดีมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสสุ่มกาชาการันตีเทพสามครั้งแรกแล้วเจอกราดอนด้วยบางคนเนี่ยได้กราดอนสองตัวติดก็มีนะครับผมผมก็เลยว่าให้ไปวิจัยซะนะครับบางคนก็เจอตั้งแต่ตัวแรกบางคนก็มาเจอตัวที่สามอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ผมบอกเลยถ้าเกิดได้ไปเนี่ยนะครับทำทีมไฟแล้วก็เล่นได้ยาวๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว buff ธาตุไฟเนาะ เป็นตัว buff ธาตุไฟ buff ธาตุดินนะครับถือว่าเป็นตัวนึงที่เล่นได้ดีมากๆตัวนี้ถ้าได้ไปนี่คือเล่นได้ยาวๆเลยนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ อันดับที่ สิบสาม นะครับ อันดับที่ สิบสาม เนี่ยนะครับ เป็นตัวนี้ครับ เซราบีนะฮะ เซราบีก็เป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกาชาการันตีเทพ สาม ตัวแรกนะครับ ที่เราสามารถสุ่มได้ตอนเริ่มเกมนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัว อ่า support นะครับ ก็เกือบดีที่สุด เกือบดีที่สุดนะครับ ผมให้เป็นดีเป็นอันดับสองแล้วกันนะครับ มันมีตัวที่ดีกว่านี้ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าเป็นตัวไหนนะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปเนี่ย คุณจะเล่นผ่านด่านผจญภัย พี พี หรือเล่นอะไรก็ตามนะครับ ก็จะเล่นได้ง่ายขึ้น เพราะเขามีในส่วนของทั้ง buff นะครับ ในส่วนของการเพิ่มเลือดนะฮะ buff เปิดโล่มาตะ buff ล้างสถานะ buff เพิ่มความเร็ว ถือว่าดีมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครได้เซราบีไปเนี่ยนะครับ ก็เอาไปใส่เป็นหนึ่งในสามตัวเล่นเริ่มต้นได้โคตรดีนะครับ และเล่นได้ไกลด้วยสำหรับเซราบีนะครับผม โอกาสการออกเซราบีเนี่ยผมให้อยู่อันดับที่ สิบสาม แล้วกัน ก็ออกยากอยู่เหมือนกันนะฮะ ต่อมานะครับ อันดับที่ สิบสอง นะครับ ผมให้เป็นจิราชี่ครับ จิราชี่ก็เป็นตัว support อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะจุดเด่นของมันเนี่ยจะเน้นไปทางด้านปั่นป่วนศัตรูแล้วก็สามารถลดเกจ ultimate ของศัตรูได้นะครับ ผมทำให้ศัตรูใช้ ultimate ไม่ได้นะครับ ผมตัวนี้ก็ skill ค่อนข้างปั่นป่วนเลยนะครับ โอกาสการออกนะครับของเจ้าจิราชี่เนี่ยก็ออกยากเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยให้เป็นอันดับที่ สิบสอง แล้วกัน แต่มีโอกาสออกในการเล่นเทพ สาม ครั้งเหมือนกันนะครับ ผมตัวนี้ ต่อมานะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด นะฮะ เป็นสุดยอดตัว support ที่ดีที่สุดในเกมนี้ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ก็คือเจ้า เอ็มลิส นะตัวนี้ครับ ก็จะออกในกาชาการันตีเทพ สาม ตัวแรกเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง หรือตัวที่ สาม ก็ตามนะฮะ ตัวนี้เป็นสุดยอด support นะครับ มีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเลือดเพิ่มโล่อมตะนะครับ ทุกอย่างนะครับทำให้ศัตรูติดนู่นนี่นั่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นได้ไกล แล้วก็จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คืออาจจะทำให้นะครับโปเกมอนในทีมเราสามารถปล่อย ultimate ได้เลย มาถึงคือปล่อยได้เลย ไม่ต้องรอให้เกรดเต็ม ตัวนี้สามารถ boost นะครับเกรด ultimate ของทีมของเราเพื่อที่จะปล่อยในส่วนของท่าไม้ตายได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสุดยอดนะครับ ตัว support ที่ดีที่สุดในเกมนี้เลยนะฮะ เท่าที่ผมลองเล่นมา แล้วก็อัตราการออกของมันเนี่ยก็ออกยากอยู่เหมือนกันนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณอันดับที่ สิบเอ็ด แล้วกันนะครับผม จาก สิบห้า อันดับนะฮะ ต่อมานะครับ ตัวถัดไปนะครับ เป็นอันดับที่ สิบ กันบ้างดีกว่า อันดับที่ สิบ เนี่ย จะฉีกไปทางด้านสาย damage แล้วแล้วกันนะ อันดับที่ สิบ เนี่ย เป็นโปเกมอนไฟฟ้านะครับ หลายๆคนน่าจะ อ๋อ นี่ครับ เดนจูโมคุนะฮะ สำหรับเดนจูโมคุก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ออกในกาชาการันตีเทพเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม โอกาสการออกนี่ก็กลางๆแล้ว เริ่มกลางๆแล้ว เจอบ้างไม่เจอบ้าง บางคนก็เจอบ่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดเด่นของมันก็คือ skill สายฟ้าที่รุนแรง แล้วก็มีในส่วนของทำให้เป้าหมายติดอัมพาตได้บ่อยมากๆนะครับ ก็ปั่นป่วนศัตรูพอสมควรนะฮะ ตัวนี้ก็เอาไปเล่นทีมสายฟ้าได้ ถามว่าเล่นต้นเกมดีไหมก็เล่นได้ครับ ถ้าเทียบกับตัวธรรมดามันก็ damage แรงอยู่นะครับ skill เป็น skill เป้าหมายเดี่ยวนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ ซี ซี ของมันก็คือทำให้เป้าหมายติดอัมพาตเนาะ ตัวนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับ กลุ่มสุ่มกาชาตัวหนึ่ง สอง สาม ก็จะเจอ เจอ เจอหนึ่งในสามต้องเจอมันอะนะครับผมง่ายๆเลย โอกาสออกก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับสำหรับตัวนี้ ต่อมานะครับ อันดับที่เก้าแล้วกันนะครับ อันดับที่เก้าเนี่ยผมให้เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว ทำให้ศัตรูหลับนะ ตัวนี้เลยเมโลต้าเนี่ยออกบ่อยเหมือนกัน ผมให้กลางๆเลยอันดับเก้านะครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะครับจุดเด่นแน่นอนครับ มันมีร่างเมกานะครับ เปลี่ยนร่างได้ ร่างนี้เป็นปกติพลังจิตใช่ไหม แต่พอมันเปลี่ยนร่างปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นท่าต่อสู้นะฮะ แล้วก็ ตีโคตรแรงนะครับ แล้วก็มี skill ทำให้เป้าหมายหลับนะฮะ หลับกลุ่มด้วย แล้วก็ทุกๆการหลับเนี่ยจะลดเลือดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ คือง่ายๆลดเลือดสาม turn ศัตรูตายเลย ใช้ผ่านด่านได้ดีมาก ใช้ผ่าน arena ก็ดีมาก เพราะนั้นเนี่ยใครที่กันสถานะหลับไม่ได้เนี่ยคือตายนะครับ บอกแค่นี้เลยว่าตัวเนี้ยเล่นผ่านด่านได้ดี เอาไปเล่นเริ่มต้นก็ดีมากๆ แล้วก็ พี พี ก็ค่อนข้างดี ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับเอามาเล่นจัดทีมมากๆเลย เล่นทีมไหนก็ได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับ โอกาสการออกเนี่ยก็คือกลางๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยจัดให้อยู่อันดับที่เก้านะครับ ต่อมานะครับ อันดับที่แปดแล้วกัน ตรงกลางแล้วนะครับ อันดับที่แปดนี่คือตรงกลางแล้วนะ เออ สำหรับอันดับที่แปดเนี่ยผมให้เป็นตัวนี้ครับ เค ดี โอ นะครับผม สำหรับตัวนี้เนี่ยเราจะสุ่มได้เป็นตัวนี้นะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอ่าม้าน้ำแล้วกันนะครับ ก็ อ่าเป็นธาตุน้ำธาตุต่อสู้ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นก็คือมี skill โจมตีที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็สามารถเปิดโล่อมตะแล้วก็เพิ่มเลือดได้สองตัวนะครับ ปกติตัว support จะเปิดสามตัวใช่ไหม แต่ตัวนี้สามารถเปิดได้สองตัวเลยนะครับ ก็คือถือว่าดีมาก ตัวมันเองแล้วก็เพื่อนอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสายต่อสู้กึ่ง support นะครับ ถามว่าใช้ต้นเกมได้ดีไหมดีมากๆ ผมเคยใช้ละ แล้วก็โอกาสการออกเครดิโอเนี่ยออกบ่อยมากๆ ในการสุ่มกาชาไม่ว่าจะเป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม ส่วนใหญ่เนี่ยทุกๆคนจะกดมาได้ครั้งที่หนึ่งนะครับผม เจอบ่อยมากๆ อย่างผมเองเนี่ย ผมเล่น ไอ ดี เซิร์ฟ เจ็ดแปดเก้า ผมก็ได้มันตัวที่หนึ่งเหมือนกัน แล้วผมก็เล่นมายันเลเวลเจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วผมก็ค่อยสวิตช์ทีม ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไปใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเครดิโอนะ ผมก็เลยให้เป็นอันดับแปดแล้วกัน อ่า ต่อมานะครับ อันดับเจ็ดนะครับ ค่อนข้างออกบ่อย เออ ตั้งแต่อันดับเจ็ดจนถึงอันดับหนึ่งเนี่ยคือค่อนข้างออกบ่อยนะครับผม ก็อันดับที่เจ็ดเนี่ยนะครับ ผมให้เป็นตัวนี้เลย แม่งออกบ่อยจริงๆนะครับ นี่ครับวิลิซิออน ออกบ่อยไหม ผมคิดว่าออกบ่อยมากนะครับ สำหรับไอ้เจ้ากวางที่เป็นต่อสู้พืชเนี่ยคือออกบ่อย อ่า skill นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้นะครับ จุดเด่นคือความถึกเท่านั้นนะครับ ถามว่าถึกอะไรตัวนี้นะครับ จะเป็นถึกสายเวทนะครับ เป็น Special Def นะครับผม ต่อมานะครับ ก็อันดับหกเลยแล้วกัน ก็เป็นเพื่อนมันแหละนะครับ เป็นโคบาเลออน ตัวนี้นะครับ จุดเด่นมันคือถึกกายภาพ ออกบ่อยเหมือนกันนะฮะ ออกกาชาตัวแรกบ่อยมากๆนะครับผม ตัวหนึ่งตัวสองนี่คือบ่อยมากๆ สำหรับโคบาเลออนกับเวลิซออนตัวเมื่อกี้ แต่ตัวนี้ออกบ่อยกว่าโคบาเลออนนะ ผมก็เลยนะครับให้เป็นอันดับที่หกแล้วกัน โอกาสออกนี่คือเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะนะครับในการสุ่มแต่ละครั้งอ่ะ อืม ต่อมานะครับ ตัวที่ออกบ่อยเป็นอันดับที่ห้านะครับ อันดับที่ห้านะครับ โอกาสออกนะครับ ในกาชาการันตีเทพตอนเริ่มเกมนะครับผม ผมให้เป็นตัวนี้เลย แม่งออกบ่อยจริงๆนะฮะ ตัวเนี้ย ผมว่าทุกๆคนน่าจะเคยเจอมันบ่อยมากๆนะฮะ มันเป็นสาย sup นะครับ สาย sup เพิ่มเลือดอ่ะ เนี่ยผมหาด่วนดูไหนวะ สาย sup เพิ่มเลือดนี่ครับ เป็นเคซิเลียนะครับ ออกบ่อยโคตรนะฮะ ถามว่าตัวนี้จุดเด่นก็คือมีการแค่เพิ่มเลือดอย่างเดียวนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเพิ่มเลือดอย่างเดียวนะครับ ก็ตัวนี้มีร่าง master ด้วยนะครับ แล้วก็กดกาชาการันตีเทพนี่คือออกบ่อยมากๆ หลายๆคนน่าจะเจอมันอะออกตัวที่หนึ่งโคตรบ่อยนะครับผมตัวนี้ ต่อมานะครับ ผมจะพาไปดูโปเกมอนที่สุ่มกาชาการันตีเทพแล้วออกบ่อยมากๆนะครับ เป็นอันดับที่สี่แล้วกันนะฮะ อันดับที่สี่เนี่ยนะครับ ก็ผมให้เป็นตัวนี้เลยนะฮะ เรจิกิกัสนะฮะ ทุกคนผมว่าน่าจะเจอกันอะอ่ะสำหรับเรจิกิกัสเนี่ยมันออกบ่อยก็จริงนะครับ แต่อย่ามองข้ามมันนะครับ จุดเด่นของมันนะครับ ก็คือมันจะเปิดอ่าโล่เลือดได้นะครับ โล่เลือดได้ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยนะครับ เวลามันปล่อย ultimate ปุ๊บเลือดจะเต็มเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นจุดที่สามของมันก็คืออ่าพอเล่นไปเกินห้า turn เนาะ มันจะเพิ่มพลังของมันอะไม่ว่าจะเป็น speed หรือพลังโจมตีขึ้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามันเก่งนะระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีร่าง master ด้วย แล้วร่าง master เปลี่ยนฟรีด้วยนะครับ เพราะว่าเศษติ๊กกงสติ๊กเกอร์เนี่ยมันหาได้จากการเล่น union เนาะ แล้วก็อีกจุดเด่นที่สำคัญเลยที่ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือมันจะเป็นโปเกมอนช่วยเหลือที่ดีมากๆ เพราะโปเกมอนช่วยเหลือเนี่ยมันจะเป็นมันจะกางโล่ให้เพื่อนกางเลือดให้เพื่อนนะครับ เวลาเราเล่นต่อสู้ต่อสู้ก็ตามนะตัวนี้เป็นสุดยอดโปเกมอนช่วยเหลือที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับสำหรับเรจิกิกัสนะฮะผมก็เลยให้เป็นอันดับที่สี่นะครับที่สุ่มกาชานะครับการันตีเทพช่วงต้นเกมตัวที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยเจอบ่อยมากๆนะครับผมอ่ะเราไปดูอันดับที่สามกันนะฮะผมว่าอันดับที่สามเนี่ยทุกคนต้องอ๋ออ๋ออ๋อก็แน่เลยนะครับอันดับที่สามเนี่ยมันคือตัวนี้นะครับผม มันคือเจ้ายักษ์ส้มนะครับผม นี่ให้ดูหน่อยว่ายักษ์ส้มนี่ครับยักษ์ส้มนี่คือเจอบ่อยมากๆนะฮะผมเลยให้เป็นอันดับสามแล้วกันสำหรับยักษ์ส้มเนี่ยนะครับจุดเด่นของมันคือตีแรงครับจุดอ่อนก็คือตัวบางนะฮะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ผมก็ไม่นิยมเล่นอยู่ดีนะครับแล้วก็ออกบ่อยๆนะฮะตัวนี้นะอ่ะต่อมานะครับผมอันดับที่สองแล้วกันอันดับที่สองเนี่ยทุกคนน่าจะขยิกตากันแล้วแหละว่ามันคือตัวอะไรใช่ไหมอันดับที่สองนี่ครับมาชิบูนะฮะมาอย่างบ่อยฮะสุ่มกาชากาเลเทพตัวที่หนึ่งก็เจอตัวที่สองก็เจอตัวที่สามก็เจอบางคนเจอแม่งสองตัวเลยสามตัวเลยก็มีนะฮะตัวนี้จุดเด่นนะครับก็มีดูดเลือดนะฮะจุดอ่อนก็คือแพ้บินนะครับบางนะครับโดนตีแรงแล้วก็เป็นโปเกมอนแมลงที่ไม่ค่อยได้มีการจัดทีมอ่ะอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือพอเราสุ่มได้มามาชิบูนใช่ไหมครับก็ไม่ค่อยมีคนเอามาเล่นกันก็ต้องเอาไปทิ้งอ่ะเอาไปยงเอาไปย่อยเอาไปเก็บเอาไปวิจัยแหละนะครับผมตัวนี้ก็ออกบ่อยๆนะครับผมต่อมาโปเกมอนนะครับที่สุ่มกาชาการเทพตัวที่หนึ่ง สอง สามช่วงต้นเกมเป็นอันดับที่หนึ่งคือมาบ่อยมากๆนะครับตัวนี้เลยนะฮะ <laughs> ทุกคนน่าจะรู้จักนะ ตัวนี้เลยนะครับน้องแชร์มิน <laughs> ตัวนี้นะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ก็ตีก็ไม่แรงไม่อึดไม่ถึกนะครับ ไม่มีพลังแล้วก็ไม่มีจุดเด่นอะไรที่น่าใช้งานเลย แต่จุดดีของมันคือกาชามาบ่อยๆนะครับผมได้มานี่แทบจะทิ้งเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้อ่ะโอเคนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับโปเกมอนที่มีโอกาสสุ่มเจอนะครับอ่าตอนกาชาการเทพตัวที่หนึ่ง สอง สามช่วงต้นเกมเนาะหลายๆคนถามมาเยอะว่ามีโอกาสได้ตัวไหนบ้างเนี่ยผมก็สรุปมาให้ประมาณสิบห้าตัวแล้วก็จัดอันดับให้ด้วยว่าตัวไหนมันออกบ่อยนะครับก็ประกอบการตัดสินใจแล้วกันถ้าคุณโชคดีคุณได้ตัวที่ดีถ้าคุณโชคไม่ดีคุณก็พิจารณาเอาว่าจะเล่นต่อหรือจะ รี ไอ ดี ใหม่นั่นเองนะครับผมโอเคก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ